บัดนี้เป็นครั้งที่39ตรงกับวันที่18ธันวาคม2568้ารข้าพเจ้านายเสิ่มสุกแก้วเขนขอเพ่งวาจาสัทยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจารย์บูชาแด่องค์พระขวัมปติเทะเจ้าองค์หลวงปู่สัมเด็จลุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาต่อดทตั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย ปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระอาจนัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสายมนต์ต่อไปบทสวดชุดมเทวดาสมันตาจักวารสุอัตาคัจฉตุเทวาตา สัทธมังมมนีดาชัดสาสุนันตุสากาักโมขาทังสักคีกาเมจารุเปคิริสิขราตาัตเตจันทาริเววิมาเนทีเปรัตีจักขามตารุวันาคานเขหาวัตุมีเขตเตหุม,มาจะยันตุเทวาชรทวิสมีอยากาขาคันทับปนาคาติดท,ทันตาสันติเกยังบรนิวาจันนางสาธาโเมสุนันตุธรรมะสวนากาโรอายามวันตา ธรรมะสวนาการูอายัมพันตาธรรมะสวนาการูอายัมพันตา <c oughs> บทสวดกรรมการสิทธิคาถานาะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดสัจจ a r y คาถา นาถ my ิเมสศานังอันยังพุทโธมีศานังวรังอิตินาสัจวัชนาสุติเมหโุสัปทานาถิเมสศานังอันยังธรรมโมเมีศานังวรังอิตินาสัจวัชนาสุติเมหโุสัปทานาถิเมสศานังอันยังสังโฆเมีศานังวรังอิตินาสัจวัชนาสุติเมหโุสัปทาบทสวดมหาการโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการมรโกนาโธอัธยาสพปานินังโอเรตวปารมีสาปาตโตสัมโธทิมุตตมังอตินาสัจวัชนะมโหตุสพุปัทวามหาการมรรโกนาโธหิตายสพปานินังโอเรตวาปารมีสาปาตโตสัมโธิมุตมังอตินาสัจวัชนะมโหตุสภุปัทวามหาการุรโกนาโธสุขายาสพปานินังโุเรตวปารมีสภา ปัตโตสัมพโพทิมุตตะมังเอเทนัสสาจวัชชนะมาโหตุสัพพูปัทวาบทส่วนมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมัยยังภะกวาสาเกสุวัติกาพีวาสมิงมหาวันีมหาตาภิกขุสังเขนะสัททิงปัจจมาเตหิภิกขุสเตหิสเปเหวะอรหันเตหิทาสหิจโรกทาตุหิเทวตาเยโพเยนะสันิบดิตาหุนเตหีพักขันตังทัสสัญญาภิกขุสังคันชะ อาตโคจิตตุนังสุทาสะนิการังเทวนางเอตตาโหสียังโคผักกวัสเกสุวัติกาบิรสมิงมหาวันีมหาตาภิกขุสังคียนนาสัททิมัจจมาเตหีภิกขุสเตหีสเพเหวะอรหันเตหีทัาสหิจโรกทาตุหีเทวตาเยปุยนาสันิปิตาหุนเตภ์ักวันตังทัาสนยาภิกขุสังขันจะยานุนามายามปียานาภวเตนุภิกขุสรมยามาุปสรัมยิตวาภักวัตโตสันติเกปัญเจกขาทาปัเสยามาอติ อัตข้อตาเทวตาเสยยาธาปีนาวพราปิโสสมันจิตังวาภาหังปัสสารยะปัสสาริตังวาภาหังสมิเชยยาเอวามีวาสทาวาเซสุเทเวสุอัตถิตาภาตูปุระตูปารตูระหังสุอัตข้อตาเทวตาภาวตังอายวะฒิธรรมตังเอกามตังอัทังสุเอกามตังติตาโคเอกาเทวตาภาวโตสันติเกอิมังคารังอภัสสีมหาสวโยปานาสมิงเทวกายะสมาขตาอาฆาตธมหาอิมังธรรมะจังทักิตาเยวะบริสังขันติ อัตค like ั่ปราเทวตาภักขตัวสันติเกอิมังคาทั้งอภาอสีตถาภิโรสมาทัสุจิตังอัตโนอุชุมากังสุสาราชิรานันติจงให้เทวาอินทิยานีดาคัติปันติตาอธิอัตคั่ปราเทวตาภักขตัวสันติเกอิมังคาทั้งอภาอสีเฉตวายขีรังเฉตวาปาริฆาอินทาขีรังโอหาจามะเมชาเตจดันติสุทาวิมาราจกุมาตาสุทันตาสุสุนาคาอธิ อัตะโคปราเทวตาภาคอตัวสันติเกอิมังคาทั้งอภาสีเยเกจิพุตังสนันนัคตาสีนาติคมิสันติอภายาภูมิงมหายามนุษสังทีหัางทีวะกัยังเปรตสันตีตีอาตโคภักขาภิกขุอาแมนเตสีเยปุยนาภิกขเวทัสสุโรกัทาตูสุเทวตาสานิติปฏิตาพุนติแตถาคตังทาสนายาภิกขุสร้างคันชาเยปิเทภิกขเวอหิสุ่งที่จะมาถนังอัหันตัวสมาสัมพุทธา เตสัปป <ersch> ีพะโคตังเอตระมะยีว่าทีพทธาสานิปริทตาอรหิสุงเสยยะทาปีไม่ห่งเอตระหิเยปิเทพิกขเวภวิสันติอนาคตมัทนังการหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัปปีพะโคตังเอตระมะยีว่าทีพทธาสานิปริทตาภวิสันติเสยยะทาปีไม่ห่งเอตระหิอาจิคิสัมมีพิกขเวเทวังนามามีกิตติสัมมีพิกขเวเทวังนามามีเทสิตสัมมีพิกขเวเทวังนามามี ดาวสุนธาธาซาภังมนาสิกโรธาภาสิสามีตีเอวามพันเตติโคเตภิกูปะกวะโตปัญจโซสุมปะกวาเอตทะเทวุจาสีโรกับมนุษยกัตร so ิย์มียถาปุมาจียสิตายสิตาเขดิขพระังปิิตตาสมาหิตาอุทูสีหาวะสันลีนาอมาสาภิสัมโคโนโอทาธรรมนาสาสุทาวีดัสมานาวีราอินโยปัชติยตะวาวาณีกาปิรวัตเวตตะตวมิจิสธาสภกิษัสนิดตีธีวากายาภิกันตาเตวิชนัตภิกขว แตจะอตําคณองสุตว่พุทธศาสนาเอสัมปตรโหยนังอภิธาศาสนาอัติเกสตามาทะคุงสหัสสังอัตตริงสตงเอเสหัสสัอภิธาสวัตคุงอัิเกนัมาตะกุงติสสภาพุทธาอหตัญจาสาพอภิญญายจิตวานากุมาตะโจิตัทาสวเกสสสนะเตเทวากายาอภิกันตาเตวิชนาภิกโวยิโหังกิสมีิิเอโนปโสสัตตาสหัสสวะยคขะุมมากาเปวตวา อีที่มันตัวชั่วติมันตัววันน่าตัวยาสัตสิโลมธามานาอภิกรรมูปีคู่นางสมิติวงวันนางชาสาหัตสาเฮมาวาตาญาข่าตวรนิโนอีที่มันตัวชั่วติมันตัววันเน่าตัวยาสัตสิโรโมธามานาอภิกรรมูปีคู่นางสมิติวงวันนางชาตาคิราติสหัสสาญาข้าตัวรนิโนอีที่มันตัวชั่วติมันตัววันนาำเวยาสัตสิโลมธามานาอภิกรรมูปีคู่นางสมิติวงวันนางอิเจเตโซตัสหัตสาญาข้าตวรนิโน อีท <f dragging> ี่มันตัวชูตีมาตัววันเน่าตัวยาสัตสโนมทามานาอภิกรรมวงพีคู่นางสมิติหัวนางเวียดสร้างมิตราปัญจสตายาคฆ่าดันนีโนอีที่มันตัวชูตีมาตัววันเน่าตัวยาสัตสโนมอทามานาอภิกรรมวงพีคู่นางสมิติหัวนางอุพิโรราชัยโกเวปูรัสานิเวศนังอีรองสตาสหัสสังอยากคัองประสติอุพิโรราชัยโกสุภคาสมิติหัวนางหัวรีมันจาที่สังราชาทตาระโทปัสสะสติ ขันทภานังอธิปฏิมหาราชายาสัตสีโซผู้ตาปีตัสสาวาห์อินทามานามาพระราอิทธิมาตชูติมาตุวันเนาตุยาสัสนุโมามานาอภิกระโมงพีคู่นางสมิติวงนางทาคีนั้นจะาทิสังราชาวิลุโหัวธรรมซสติกุมพันธานังอธิตปฏิมหาราชายาสัตสิโซปุ้ตาปีตัสสาวาห์อินทามานามาพระราอิทธิมาโตชูติมาตุวันเนาตุยาสัสนุโมทามานาอภิกระโมงพีคู่นางสมิติวงศนัง ปัจจิมันจะธิสังราชวิรูปโคปัสสัสถินาคารังอธิปติมหราชยาสัตสีโซปุตตาปีตัสสาภาวอินทามานามาพราอิทิมตัวชูติมตัววันเน่าตัวยาสัสสีโมทามานาอภิกขโมพีโคนางสมตธิวานังบุตรานจะทิสังราชากูเวโดตปัสสาสถิตยานครังอธิปติมหราชยาสัตสีโซปุตตาปีตัสสาภาว์ อินทามานามหาพราอีทม่โตูชู้ที่มตวันเน้โตยาสัสนุโมทามานาอภิกโมงผีโกนางสมรติวกนังปูรีมาทิสังทาตาราโททักยินาวิรุณโกอชิเมนาวิรูปะโกกูเวโรอุตรังศีสังจัตตารเตจามหาราชาสมันตาจัตตทิสาทัตตะปนาอทังสุอเนกาปิรวัตเวเตสังมายาวีโนทาสาอากูวันจาริดาสตามายากุเกนตูเวเทนตูวิภูจาวิภูโตสหะ จันทานากามาเสรโทษจากินโนมันทุนี่มันทุจ่านาโทโอปามันโยจ่าเทวสุตโตจะมัตติจิตาเซโนโจะคันทัพโหราโรราชาชนโนสะโพาอาคูปัญจะสิโคเจวะจิมพุวสาสะาเอเตจันเยจาราชนโนคาทพาชาราชูพีโอท่ามานาอภิกรรมงพีคูน่นางสมบติงหัวนางอาท้าภูนาภพซานาคาเวซา,าชาสกากับรัชดาอาคูปยาคาสายาตีพียาโมนาทัตตารัตถะจ่าอาคูนาคายาสัสโน เอราวัณโอมาฮานาโคสุภคัสมิติงวะนังเยนะคาราสสะหาราติฏิภาติชาปักขีวิจักูเวหายาสัตวราชปัตตาจิตาสุปนาอิติเตสระมังอา้าจตหานาคาราชนมาสีสุปนาตุเขมากาสีพุทโธสันหาหิวจาหิวยันตานาคาสุปนาสระมังสูพุทธังชีตาบรหัตเทนะสุระอัจจิตาปัตโรวัสวัตเซตอิติมตุยาสัตสิงโกราคันชามหาปิสมาอสุราธารเวขาสาเวปาจิตตีสุจิตติจา ห้าดาโทนโมจีสหนสัตับปเรปุตตานังสาเพเวโรจานามากาไชวะยู่กับพริงเซนังราหูทภากมุงสัพยโยธานีผาทันเตปีกู้นังสัมบทิงวะนังอาโปจัตถีวาปฏิวิจารตโชวายโยตถาคามุงวัดุนาวัดุนาเทวาสุโมจัตยสัสสหเมตตาคุณกัจจิกาอากุเทวายาสัสสิโนทาเสธทัสสทากายาสเพตตวานิโนอิทีิ์มาตุยชูติมาตุวันเน้าตุยาสัสสิโนมุธามานาอภิกมุงพีกู้นังสัมบทิงวะนัง เวียนถูจากเทวาสาริจะอาจจมาจตุเวียมาจันทาสูปาริชาเทวาจันทามกูปรักิตาสุสุปาริชาเทวาสุดามาคูปรักิตาณขัดติปรักิตาว่าอากูมันทวะหกาัสุนังวัสโมเสโทสกุปข้าบรินตถโททัศเศรษธากายาสาวพิณตรานิโนอีทียมันโตโชติมันโตวันเนาโตยาสสิโนมอทามานาอภิกรรมูพีคู่นางสมิธิงวันังอาทะกูสาภูเทวาจักขีมาริวะอริศกาจารโอราชะจาอุมะบุปกาสิโน วัฏวนาสหธรรมจะอาจุธาจารนชกาสช่ะยะดุจราอากูอากูวาสเนสิโนทาเสถิทศตากายาสภพละตวันนิโนอิทีมันตัช่ติมันตวันเน่าโตยาสัสิโนมอทามานาอธิกกมงพีกู้นางสมุงติงวัวนางสมานามหาสมานามนุษย์มนุษย์สุตมาอิทาปุชกีอากูอากูมโนสุกาอัทคูฮัรโยเทวาเยจาสวาสิโนปารคามหาปารคาอากูเทวายาสัสิโนทศเสถิทศตากายาสภพละตวันนิโน อีที่มันตัวชูตีมันตัววันเน่าตัวยาสัสินโนมอทามานาอภิกรรมงพีกู้นางสมเทิงวันนางสุกกาขดุมหาอนาอากูเวข้าซาสหะอุกทาตะไคร่ห้าปาโมฆะอากูเทวาวิจักขนาสถามัตารักชามิสกาเจสัสิโนท่ายังอาคาปัจฉโนโยติสาอภิวัตสติท่าเซเทศาสธากายาสาเพยละตอนนิโนอีที่มันตัวชูตีมันตัววันเน่าตัวยาสัสินโนมอทามานาภิกรรมงพีกู้นางสมบทิงวันนางเขียนเวลาดุจิตายามากาตกาเจยัสสินโน สัพพ ok ิตารามาเชธาตุดิมาเจอาสวะนิมาริโนอาคูทาคูปาริยมีตาฮาเสธีทัสตากายาสเพตตานิโนอิทีมันโตชูติมันโตวันเล่าโตยาสัสโนมทามานาอภิคบมุงพีโูนางสมเด็จหัวนังสัทเทเทเทวะนิกายาสเพตตานิโนนาวันวายเจนะอันชุงเจติสัจสหะอปุตตาชาติมักขิดาโอคตินามาสวังทักเทโมขตรังนาคังจะทังสิตาสิตังสุปรมาปรมาโตจัปุตตาอิทิมัตโตสหะ สั้นนางกุมารติโสจสภคาสวิทิงวนังสหัสความาโรกรังวามหาทาติตติอุปาปโนชูติมนโติสมากาโมยาสสิโสเทาอิสรอกปเตกวติโนเตสจมชโตอาคาหริโตปริวาริโตเจสเอภิกันเตสินเทเทเวสรามเการาเนอภิกามิปสากทสมัิยาคตถาภถารวโตสมตาปรวาริถมวมกุโจินังยตถมหาสนกัหสนอสยิ อันนี้นาตาละมาหะจจะแสังดวานาะเระวังทถาปูสุโหมโคธนาเันตสุวิชุโกต่าทาสุปจวาวัติสัยยงโยอยาวัเซจันจ่าสาพังอภินญาญาวาวิจิตวานาจักปุมาตาตัมาเจจิตจสตัทธาสามกิจศาสเนตติมาราเชรีนาอภิกันตาเตวิชนาทิกาโวเตจะอดัมกระดงสุตวาพุทธาศาสนังวีตาระเขหีปะกะมงในสังโรมันปีอินชายุงสัพเพวิสิงขายาภยาติตายาสสิโน โอตติสหาภูตงหิสัพพกาเตชะเนสุตตาติบทสวดจุลชัยยปกรณ์นะโมเมผูตติชสดสาระตานาตยธาธรรมิกาเตชาปสิทิปสิทีวานารายาปรมัยสุราสิทีพรหมจะอินท่าจะจะตุโรกาคัมภีรักขกาสมุทาปูตุงคังคา จะสพรัมมะชัยยะปสิทธิพระวันตุเกชัยยาชยาธรณีธรณีอุทัติอุทัตีนาทินาทีชัยยาชยาข้าคนละตนละนิัสนิหลัยสเสนาเมรุราชคุนนอราชีชัยยาชยาคำพีราสมพีอาเขนธนาคีปิสัจพูตกาเรชัยยาชยาทุนิมิตตารคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธานามุคาชาตาชัยยาชยวรุณามุขาซาตา ชายะชายะจำปาที่นาคากรันคาคันโถชายะชายาขจักกุลนาตุรงุกระผู้ชงสีหาพยาคติปาชัยยาชายาวารุณามกขยาตาชิตาชิตาเสนาริปุระสุทีนอรดีชัยยาชายาสุขาสุขาชีวีชัยยาชายาธรณีตเรสัทธาสุชัยาชายาชายาธรณีสร้างตินสัทธาชัยยาชายามังกราดัญญาลพวัคขิชัยยาชายาวารุณายักขี ชายะรักษเซสุรคภูเตยชาชายะชยาพเมธาคณาชายะชยาราชาจีราชาชัยาชายาปทวิงสัพพังชายะชยาอรันตาปจิกาพุทธสาวังชายะชายามเฮสุโรหโรหินเทวาชายะชยาพรมาสุรโคชายะชายานาโควิรุณหโควิรูปโคจันทิมาราวินอินโดจัตเวนาเตโยจักกุเวโรวัตโนปิจา อาคิวายูจะพาจุนโฮกูมารโทัตาราตะโกอัทาระสะมหเทวาสิธิตาปัสสาโยอิสโนสวกาสภาชยยรามโอภาวนตุเตชยยาธโมจะสังโคจะทัาปาโลจะชัยยกังเอตินะชยยตเชนะชยยสุทีภาวนตุเตเอตินะโพธทเตเชนะโหตุเตชยมังครังชัยโยปีโพธทศสิริมโต อยังมาลัษจะปาปีมะโตปราชายโยโุโคสยมโพธิมันเะโมทิตาชยตาธาพมาคนาไมหิสีโนใชโยปีโพธัสาริมะโตอยังมาลัษจะปาปีมะโตปราชายโยโุโคสยมโพธิมันเะโมทิตาชยตาาอินทาคนาไมหิสีโนใชโยปีโพธัสาริมะโตอยังมาลัษจะปาปีมะโตปราชายโยโอโคสยมโพธิมันเะโมทิตาชยตาธาเทวคนาไมหิสีโน ชัยโยปีผู้ทัศสาสริมัตโตอยังมารัสัจปาปีมัตโตปราชยโยออโคเสยมโพที่มันดปโมทิตาชยะตถาสุปนัคนาไมเหสีโนชัยโยปีผู้ทัาสาสริมัตโตอยังมารัตสัจปาปีมัตโตปราชยโยอุโคเสยมโพที่บันดีโมทิตาชยะตถาธารคนาไมเหสีโนชัยโยปีผู้ทัศสาสริมัตโตอายังมารัตสัจปาปีมัตโตปราชาโย โอโคเสียมโพธิมดีปโมทิตาชยตาธาเทอมัทคนาเมหฮสิโนชยันโตโพธิยามงเรศขยานางนันทิวัตโนเอวังตะวังวิชโยโหหีชยสูชยมังคารีปราชิตะปัลลังเกสีเซปัทวิโมคารีอาพิเเกสภาพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนัขตังสุมังครังสุปะาตังสุโหตัง สุขุโนสุโุโตจสุจิทังพรมาจาริสุปัธักขินังกายะกามังวาจากามังปะทักินังปะทักินังมโนกามังวนิจเตปัธักินาปัธักินานิกตวานาพันตเทปะทักินีเตอัถารธาสุขิตาวิรุณหปุทธศาสเนงอโรคาสุขิตาโหธะสหัสเปปิยาติพีสุนันตุโพนโตเยเทวาอศมิงิทานิอธิขตาตีขายุกาสธาหนตุสุขิตาหพนตุสัพพทา รักขันตุสัพพะสัพพาสัตตนงรักขันตุสินอาชาสนังยากะจีปัตนาเตสังสัพเพปุเรตุมโนระกายุตธกาเรปวัตสันตุวัดสังวัตสาวราหกาโรคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพะกายาสุขังจิตตาสุขังอราหันตุยะธาอรหังบทสวดธรรมะนิยามสุตัง เอวเมสูตังเอกังสมัยยังปาวาสาวที่ยังวิหารติเชิตวันีอนาคปิกัสสะอรมาอิตาโกปคกกวาพิกุอามันตีสีพิกขโวติพระทันเตติตีพิกุภควาโตปัญจโสสุงภควาเอตททโวจัอุปทาวาพิกขาวีตัทธาคตานังอรุปทาวาตัทธาคาดังทิตาวาสาท่าตูธรรมมัทธิตาธรรมมาริยามตาสาเพสังขาราอนิจจติตังทธาคาตอับสัมปุจจติ อภิสมีติอภิญจมพุทธิตวาอภิสเมตวาอจิกติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐาเปติวิวันติวิภาจติอุตานิการโอติสาวเพสังฆาราอาริจติอุปทาวาภิกขเวตัทธาคตังอรูปทาวาตัทธาคตังทิตาวาสาธาตุธรรมมติตาธรรมมติยาหมตาสาวเพสังฆาราทุกขาติตัณฑธาตุตัวอมภูจติอภิสมีติอภิญจมพุทธิตวาอภิสเมตวาอจิกติเทเสติ ปัญญาเปติปัฏถาเปติวิวาติวิภาชติอุตานิกโรโิสัพเพสร้างขาราทุขาติอุปทาวาภิกขวแต่้าคตราอรูปทาวาแต่ท้าคดังทิตวาสาทาตุธรรมาทิตตาธรรมานิยามตาสัพเพธรรมาอนาตาติตังแต่าคโตอภิชมพุชติอภิสมติอภิชพุตธวาอภิสมตวาอจิกติเทเสทิปัญญาเปติปัญถาเปติวิวาติวิภาชติอุตานิกโรโิ สาเพธรรมะอนาตตาตีอิท่าวโอจารควาวอัตมนาเตีพิคูปัขวาโตภาสิจังอภินันทุนตีบวสวดพระเทกรัตคาถาทีตังนานวคขเมยานาปฏิกางเคอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ลงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงประวงถึงสิ่งอย่งมาไม่ถึงาธาตีตามปาหีนั้นตังอป,ปะตันจอนาคตังสิ่งที่เป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งที่เป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปจุปันตะโยธรรมังตถาตถาวิปัสสติอสังหีรังอสังกุปังตังวิธานุบูหะยีผู้ใดเห็นเห็นธรรมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนงแงนคอนแคลนเขาควรพอกู้อาการเช่นนั้นไวอเชวะจิตามาตาปังโกชฌามะรณนางสุเวความเพียรไปกิจที่ต้องทำวันนี้แค่จะรู้ความตายเมื่อพรุ่งนี้อะหิโนสังฆานเตนามหาาสนะมัจจุนาพะการประเพียรต่อมัจจุราชสิเมมีสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงหัวรัตนตันติทางตังวยภัตเทกรตติสตโตเจกเมุมนีมุนีผู้สงบย่อมเก่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียดค้านทางกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่เมเพียงระเทียวก็น่าชมบุสววธรรมะสังเวคปัจเวคณะสัพเพสร้างคาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สพัพเพสังขาราถูกคาสาังขารคือร่างกายจิตใจและรูรทมนรทมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุตนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วเก่เจ็บตายไปสพัพเพรำมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารเลยม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวเราว่าตนของเราทูวังชีวิตทางชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทูวังมรณะความตายเป็นของยั่งยืนอวัตสังมายามริตพังเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะประโยชน์สร้างเมชีวิตท้ง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดอบชีวิตทางเมอนิยตาังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรรณงเมนิยตาทงความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะพฏิธิสังเวอายังกาโยอาชีรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอาเปตาวิญญาโนฆาสกจักวิญญาณชุดโทอัคเทพซิงเสรยจแล้วอธิเสสติจากนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดินกเริงขาดังอิวะประดุดดาว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนี่ดัดทั้งหาประโยชน์ไม่ได้ อเนจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุบัวยธรรมมีโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุบจิตวาดิรุชันตีขึนเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังอุปัสโมสุโคความเข้าไปสบ,บระบรักสังขารทั้งหลายย่อมเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามารันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มาเริงสุจามาริตเรที่ตายแล้วและการจะตายแต่เทวหังมาริสซามีเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกัน อักทมเอตัสสร้างสยโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราบุญสวดเมตตาอย่างจริงจิตอย่างจริงจิกุศลกรรมังสัพเปปีพระเตหิกตังพุางโนอารโมทันตสุนันโตพนโตเยเทวาอัสมิงทานิอธิกตาอีคายุกาสตาหุนโตสุขิตาหุนนตทุกขาปะมุญจันตมาตาปิตาสุขิตาหุนโตทุขะปมุญจันตสสาเพยาติกาสุขิตาหุนนตทุขาปะมุญจันต สัพเพอายติกาสุขิตาหุนตัวถูกฆ่าประมุนจันตัวสัพเพปิซาสัพเพยากฆ่าสัพเพเปตาสุขิตาหุนตัวถูกฆ่าประมุนจันตัวสัพเพอาจารยยุปัชชายะสุขิตาหุนตัวถูกฆ่าประมุนจันตัวสัพเพนคตาสุขิตาหุนตัวถูกฆ่าประมุนจันตัวสัพเพเทวาสุขิตาหุนตัวถูกฆ่าประมุนจันตัวสัพเพสามะตีนางจอมิชันตัวโววดสวดบูชาหลวงปู่ทวด นาโมโพธิสตโตอะคติมายะอิติภะคะวานาโมโพธิสตโตอะคติมายะอิติภะคะวานาโมโพธิสตโตอะคติมายะอิติภะคะวาปฏิทานคาถา,ายาเทวตาสันติวิหารวาสินีท,ทู้เปกะเรโพธิขะเรตหิงตหิงตาธรรมมาธาเรนาภาพวันตุปูชิตาสวดทิพย์กนเทหาวิหารมันทเรเทราจมัชานาวากาจาพิขาวสซารามิกาธาราติอุปสัสกา ขามาเจเทสานะคะสิคขามาเจสราสปารัพ <ab> ุตาสุขชาภาพันตุเตชาราปุชาเยปีจารสภาวาสร้างเซตัชตาอัตโมปปาติกาเนี่ยาในกลางธรรมบารังปฏิจเตสเพปีผีทุกสาครตุสร้างขยังท่าจุจีรังสตังธรรมโมธรรมมัทราจะปุขาราสร้างโคโหตุสมาโววะอฐายาจะีดายาจะออมเฮรักขตุสัตธรรมโมสเพปีธรรมวาจาริโนวติงสัมปาปยามะทำใมอริยปะเวทิน ปัสสนาภตุสัพเพปิปาริโนพุทธศาสนเนีสัมมาทารังปเวชชนโตกาเรทเวปวัสโตอุทิภาวะสัตววาาสตานังสามิทงังเนตุเมธนิงมาตาปิตาจาชยาชังนิจังรกขติปุตตะกังเอวังธรรมีนาราชาโนประชังราคตุสาพาทะทาธิวตาอุโยชนะคาถาถูกขปัตตาจะนิถูกข่าภยาปัตตาเจนิพยาโซขปัตตาจะนิโซกาโหตุสัพเพปิปาริโน เอตาวาตาจมเฮหิส e e ัมปตังปุญญาสัมปตังสาเพเทวาลุโมทันตุสัพพิธิยาทานังทันตุสัทธายาสีรังรักขันตุสัพพทาภาวนาพีรตาหุนตุคาจตุเทวตาคตาสุมังคาคาถาโหตุสาพังสุมังคาลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพาุทธานุภาเวนะสดที่หนตุนิรันตรังหนตุสาพังสุมังคาลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะสที่หนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังขรังรักขะตุสัพปเทวตาสาภาสรคารุภาเวนาสวที่โหตุเนรันตรงสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพระังอรหันตานันจะตีเชนะรักข้ามพันธามิสัพพโซสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพระังอรหันตานันจะตีเชนะรักข้ามพันธามิสัพพโซสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพระัง อรหันตานันจติเชนะรักขั้มพันธามิสัพพโสสาวพีพุทธาภราปตาปัจเจกานั่นจะยังพรังอรหันตานันจติเชนะรักขั้มพันธามิสัพพโสสาวพีพุทธาภราปตาปัจเจกานั่นจะยังพรังอรหันตานันจติเชนะรักขั้มพันธามิสัพพโสสาวพีพุทธาภราปตตาปัจเจกานั่นจะยังพรังอรหันตานันจติเชนะรักขั้มพันธามิสัพพโส สัพีพุทธาภราปัตตาปัจจกานันจะยังพระังอรหันตานันจะเตชีณาดับข้ามพันธามิสัพพโสสัพีพุทธาภราปัตตาปัจจกานันจะยังพระังอรหันตานันจะเตชีณาดับข้ามพันธามิสัพพโสสัพีพุทธาภราปตตาปัจจกานันจะยังพระังอรหันตานันจะเตชีณาดับข้ามพันธามิสัพพโส เมื่ออบนั่นแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสัตยาใพระพุทธมนีข้าพเจ้าขอนำล่าวอุทิศถวายเป็นพระราุศลเดมเส,สด็จพระนางเจ้าเศรษฐกิจพระบระมราชินาธิบพระบระมราชชนีพันปีหลวงผู้เส,ด,ส,ด,สด็จสู่สวรรค์คารายขออธิษฐานแห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสับสิศมงคลแก่ข้าพเจ้าให้เข้ขาค่าปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล,งล่งรายได้อสจุจริตมั่นคงเป็นสมาอาชีพชอบเป็นสมาอาชีพอันชอบรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าเจ้ามีสมาธิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์เด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความมีงามตลอดกาลลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนโมโทนารสาธุการในบุญกุศลน,นี้โปรดประสิทธิประสาทพรน้อมส่งอนุภาพแห่งวัตถุมงคลไปสู่แห่งโปรดประสิทธิประสาทพรน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตาย,ยอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สาสิงอมโมเรได้จัดสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและลิธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อํานวยผลให้เป็นศิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเถืนสาธุ